ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำ ลงทุนแล้ว ตั้งใจแล้วจงตั้งใจให้ส่งผล ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำขนมคน ตั้งใจดลนิเนรมิตขนมงาม ร้านใส่นมจงใส่ใจลงไปด้วย ใส่ให้สวยให้อร่อยทุกคนหนาใส่นมแล้วใส่จิตใจใส่อุราใส่นมหนาเจริญยิ่งลูกซากิมฮ่าฮ่าอ่าน
ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำ ลงทุนแล้ว ตั้งใจแล้วจงตั้งใจให้ส่งผล ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำ ขนมคน ตั้งใจดลเนรมิตขนมงาม ร้านใส่นมจงใส่ใจลงไปด้วย ใส่ให้สวยให้อร่อยทุกคนหนา ใส่นมแล้วใส่จิตใจใส่อุรา ใส่นมหนาเจริญยิ่งลูกสาเก็บ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
อากงครับเรื่องสุดท้ายแฟน